จัดอันดับความเฮง 5 วันเกิด ธันวานี้ เงินเข้ารัวๆ ชีวิตปังสุด รอรับโชคก้อนใหญ่ก่อนปีใหม่ 1. คนเกิดวันศุกร์ ธันวานี้คนเกิดวันศุกร์คือเบอร์หนึ่งของความเฮงแบบไม่ต้องลุ้น ดาวการเงินโคจรแรงมาก ส่งผลให้เงินเข้าหลายทาง ทั้งจากงานหลักงานเสริม และรายได้ที่มาจากความสามารถส่วนตัวโดยตรง เดือนนี้การเจรจาโดดเด่นสุดๆ ปิดดีลง่าย ลูกค้าเชื่อใจ มีคนยื่นงานให้แบบไม่ต้องร้องขอ บางคนได้โปรเจกต์ก้อนใหญ่ที่เปลี่ยนสถานะการเงินเลยทีเดียว โชคลาภก็เด่นแบบนิ่มๆ โดยเฉพาะโชคที่เกี่ยวกับผู้หญิง ของสวยงาม หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เตรียมรับเงินเข้ากระเป๋าแบบรัวๆ ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน คือจุดพีคที่สุดของปี เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญกับสัตว์ หรือช่วยเหลือสัตว์จรจัด เพิ่มพลังเมตตา เรียกเงินเรียกทรัพย์ 2. คนเกิดวันอังคาร เตรียมตัวเข้ารับโหมด ชีวิตพุ่งขึ้นแบบไวมาก การเงินจะคล่องตัว เหมือนปัญหาเก่าถูกสะสาง ทำให้มีช่องทางเงินเพิ่มแบบหลายด้าน งานที่เกี่ยวกับการขยับ เดินทางเจรจา หรือใช้น้ำเสียง ขึ้นสุด รายได้ก้อนใหญ่มีโอกาสเข้ามาจากงานพิเศษ หรืองานที่ต้องลุย โชคลาภแรงมาก โดยเฉพาะหลังวันที่ 15 ของเดือน มีลุ้นแบบได้จริง ได้แบบไม่คาดหวัง ชีวิตทั้งงาน เงิน โอกาส เริ่มฟื้นแบบชัดเจน คนรอบตัวยังทัก เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญกับทหารตำรวจ หรือผู้เสียสละ เสริมพลังดาวอังคารให้คุ้มทวีคูณ 3. คนเกิดวันจันทร์ ดวงมงคลเปิดแบบทั้งเดือน เงินเข้ามาแบบสม่ำเสมอ มีงานเข้าไม่หยุด โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความละเอียด ความสามารถเฉพาะทาง ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาช่วยดันงาน ดันโอกาส หรือแนะนำช่องทางหาเงินดีๆ ให้แบบไม่ทันตั้งตัว บางคนมีเกณฑ์ได้เงินก้อนจากครอบครัว หรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับบ้าน โชคลาภมาแบบงามๆ จากผู้หญิง หรือสิ่งที่เกี่ยวกับความฝัน ปลายปีนี้เตรียมตัวรับข่าวดีใหญ่ เพราะดวงกำลังถูกผลักให้ขึ้นแบบเตดใหม่ของชีวิต เคล็ดลับเสริมดวง บริจาคนมอาหาร หรือของใช้เด็ก และผู้สูงอายุ เสริมพลังความอ่อนโยนที่ดึงโชคเข้าหา 4. คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธโดดเด่นด้าน งานเท่ากับเงิน ช่วงนี้งานวิ่งเข้าหา รายได้ตามมาติดๆ ไม่ต้องพยายามมาก แต่ผลลัพธ์ดีเกินคาด การเจรจาการสื่อสาร และงานออนไลน์ คือจุดพุ่งสุด ใครค้าขายจะมียอดปัง รายได้แตก บางคนเริ่มจับเงินก้อนจากโปรเจกต์ใหม่ โชคลาภมีเข้ามาเรื่อยๆ โดยเฉพาะจากการเดินทางของมือสอง หรือสิ่งที่มาจากคนรู้จัก เดือนนี้เป็นเดือนสร้างฐานะทางการเงินที่มั่นคง ให้เตรียมตัวขยับขึ้นอีกระดับตอนปีใหม่ เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญแสงสว่าง เติมน้ำมันตะเกียง เสริมปัญญาและโชคการเงิน และ 5. คนเกิดวันพฤหัสบดี ดวงการเงินของวันพฤหัสบดีขึ้นแบบต่อเนื่อง แม้จะไม่พุ่งแรงที่สุด แต่ดีที่สุดคือมั่นคงและโตจริง เงินที่รอจะได้ เงินค้างจะกลับมา โอกาสใหม่เริ่มเปิด งานด้านความรู้การสอน ให้คำปรึกษา งานเอกสาร งานราชการเด่นมาก ได้ผลตอบแทนดี หรือได้เงินเพิ่ม โชคลาภมีแบบพอหอมปากหอมคอ แต่เด่นเรื่องของมีค่า หรือของใช้ที่ได้มาแบบฟลุกๆ ถือเป็นเดือนที่ได้เคลียร์หนี้เก่า เตรียมตัวรับปีใหม่แบบสบายใจ เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญหนังสือ หรือให้ทุนการศึกษากับเด็ก จะยิ่งเปิดทางรายได้ระยะยาว